สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่วัดอัมพวันนะครับ อยู่อำเภอบางใหญ่นะครับผม จังหวัดนนทบุรีนะครับ วัดนี้ก็จะมี นกแก้วนะครับผม นกแก้วโมงแล้วก็นก แขกเต้านะครับ วัดก็จะเก่านิดหนึ่งนะครับ โบราณโบราณนะครับ ที่มองเห็นนั่นก็จะเป็นต้นยางนานะครับผมสองต้น ครับซึ่ง น่าจะอายุ เกือบ100 ปีนะครับผม ต้นนี้ก็จะเอ็นนิดหนึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วล่ะคลิปหนึ่งแต่ว่า พอดีหมามัน จะกัดเอานะครับผมก็เลยถ่ายใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นยางนานะครับ ที่มองเห็นนู่นก็จะเป็นรัง นกแก้วนะครับ นกแก้วเยอะนะครับ ก็มีประมาณหลายคู่เหมือนกันนะ นี่ก็จะต้นไอ ต้นไทรนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ มาถ่ายนะครับ ตั้งกล้องตั้งอะไรนะครับ นี่ครับบรรยากาศบริเวณ วัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท้ายวัดนะครับ ส่วนหน้าวัดก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ทางเข้ามาก็จะเป็น อะไรวัดปางๆสักอย่างนี่แหละ ผมก็ไม่เคยมานะครับ จริงๆก็มาบ่อยเท่านี้ มาเขตนี้บ่อยแต่ว่าเพิ่งจะรู้ว่าตรงนี้มีวัด อัมพวันนะครับ ซึ่งมีต้นยางนาที่สูงครับ สูง น่าจะ30-40 เมตรได้ครับ ยางนาใหญ่ครับ นี่ครับอันนี้ก็ติดคลองนะครับ มาดูนกครับ นกเยอะครับ นกเอี้ยงไอ้ไม่ใช่นกเอี้ยงนกแก้ว นกแก้วโคงนะครับ นู่นนะครับ บินไปบินมาครับ สวยครับ ที่เห็นนี่ประมาณน่าจะ10 กว่าตัวนะครับ แต่อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ บางตัวก็บิน บางตัวก็ไม่บิน วันนี้ก็จะติดคลองนะครับผม ส่วนไปทางโน้นก็จะเป็นวัดพิกุลทองนะครับ ข้ามมาตรงบางใหญ่นะครับ เข้ามาตลาดบางใหญ่แล้วก็วิ่งเลาะๆมาจะมีโรงเรียนอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมก็จำไม่ได้ครับ ก็ขี่มาครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเล่น นะครับ ติดคลองครับ ไม่แน่ใจว่าคลองอะไรจะเป็นคลอง อ้อมนนท์หรือเปล่า ไม่แน่ใจคลองนี้นะครับ ไม่รู้ทะลุไหนนะครับ ก็ออกไปตรง นี่ครับ วัดอัมพวันครับ เก่าๆครับ ป้ายเก่าๆกลางวันก็จะมีเรือพวกขายไอ้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ครับเก่ามากครับวันนี้อัมพวัน นกแก้วโมงนิเวศวิทยา นกแก้วโมงครับการผสมพันธุ์ของนกแก้วโมงนะครับ พาชมบรรยากาศริมคลอง เสียงเจ้าเจ้าเลยครับ ดูครับโอ้เยอะครับนู่นๆครับ เยอะครับเยอะเยอะ ฝูงนี้ก็ประมาณ20กว่าตัวครับ แล้วก็บินไปบินมาเนี่ยนี่ครับวิ่งตามบิน ไปครับไม่รู้ไปไหน น่าจะหารังนอนแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว โอเคครับใครมีโอกาสมาก็ลองมา ดูนกเอี้ยงนะครับผมไม่ใช่นกแก้วโคงครับผม ที่วัดอัมพวันนะครับ ก็มาดูต้นยางอายุ100 กว่าปีครับ สูง ใหญ่มากครับนี่ โอเคครับ สวัสดีครับ